สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมายด์จะพาน้องมาทำใบงานในหัวข้อ สนทนาจากภาพ ขีดเครื่องหมายกาถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม ภาพยานพาหนะที่ใช้เดินทางต่างจากพวก แล้วระบายสีภาพค่ะ เรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ที่วงกลมสีแดงวงกลมไว้ คือภาพเรือโดยสารนั่นเองค่ะ เรือโดยสาร เดินทางทางไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เรือโดยสารเดินทางทางน้ำนั่นเอง ภาพต่อไปค่ะ เป็นเรือพายที่มีไม้พายวางอยู่ในเรือนะคะ ขึ้นชื่อว่าเรือเหมือนกัน จะเดินทางทางไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เรือพายเดินทางทางน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ คือ ภาพรถไฟนั่นเอง รถไฟเดินทางทางไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ รถไฟเดินทางทางบกนั่นเองค่ะ ต่อไป เรามาดูนะคะว่าการเดินทางของยานพาหนะ อันไหนที่เดินทางต่างจากพวกค่ะ ภาพแรกคือเรือโดยสารเดินทางทางน้ำ จะเหมือนกับ ภาพที่สองเรือพายก็เดินทางทางน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นภาพที่ต่างจากพวกก็คือ รถไฟนั่นเองค่ะ เพราะรถไฟเดินทางทางบก เด็กๆก็กาเครื่องหมาย กาถูกในช่องสี่เหลี่ยมใต้รถไฟได้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ข้อแรกได้เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีก 3 ข้อคุณครูมายด์จะให้น้องทำด้วยตนเองนะคะ ทำแล้วนำใบงานนี้มาส่งคุณครูในวันที่คุณครูนัดหมายด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ